ท้าพิสูจน์ที่สุดแห่งความลับจากเกาหลี ยูมิโก ราสเบอรี่ดำสายพันธุ์เกาหลี ผลไม้ที่มีสารอาหารต้านความชรา ชะลอความแก่ เสริมออกซิเจน ขจัดคาร์บอนไดออกไซด์ในระบบเลือด ล้างสารพิษในร่างกาย ลดการเกิดโรคเบาหวาน ความดันและหัวใจ เสริมภูมิคุ้มกันโรค ซ่อมแซมเนื้อเยื่อและผิวพรรณ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรค ปรับสมดุลร่างกาย จูมิโก เป็นอาหารเสริมที่ถูกคิดค้นโดยคณะแพทย์ และนักวิศวกรรมนาโนจากประเทศเกาหลีใต้ ผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการผลิตแบบนาโนเทคโนโลยี สอง ชั้น คือ ตัวอาหารเสริมผลิตด้วยระบบนาโน บวกกับยังมีการผลิตแบบนาโนเจล มาห่อหุ้มสารอาหารอีกที เมื่อเราดื่มยูมิโก นาโนเจลจะทำการห่อหุ้ม ไม่ให้สารอาหารในยูมิโกถูกกรดในกระเพาะ และลำไส้ทำลายก่อนที่จะถูกดูดซึมไปใช้ จึงทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารไปใช้งานได้ทันที เราจึงสามารถเห็นผลลัพธ์จากการดื่มยูมิโกภายในเวลา หนึ่งถึงห้า นาที โดยปฏิกิริยาตอบสนองที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่ดื่มส่วนใหญ่ จะรู้สึกวูบวาบเหมือนเลือดลมกำลังสูบฉีด มีผิวแดงเหมือนเลือดฝาดตามใบหน้าและร่างกาย ซึ่งเกิดจากสารอาหารยูมิโก ได้เข้าไปเพิ่มออกซิเจนในเลือด แต่อาการดังกล่าวจะหายไปประมาณ สามสิบ นาที ผู้ที่ดื่มยูมิโกเป็นประจำจะเกิดปฏิกิริยา Healing Crisis หรือที่เราเรียกว่าภาวะซ่านพิษ หรือภาวะกำจัดพิษ เป็นภาวะร่างกายขับสารพิษออกจากร่างกาย และซ่อมแซมเสริมสร้างเนื้อเยื่อให้สมบูรณ์ เพื่อให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรง และเป็นปกติ จะเกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆ โดยแต่ละคนอาจแสดงอาการแตกต่างกันไปตามปัญหาสุขภาพที่มี มาดูแลสุขภาพของท่านด้วยยูมิโกนะคะ